กล้อง Fujifilm สามารถเชื่อมต่อกับ Smartphone ได้ทั้ง iOS และก็ Android โดยเราจะต้องโหลด Application ที่ชื่อว่า Fujifilm X-App โดย X-App เนี่ยจะใช้ในการรับภาพ เลือกภาพ ควบคุมกล้องทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ รับข้อมูลการทำงานต่างๆของกล้อง ใส่พิกัด จี พี เอส ให้กับกล้อง รวมทั้งเก็บค่า Setting กล้อง แล้วก็เรียกคืนค่า Setting ได้ด้วย ก่อนอื่นให้ติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนในส่วนของ X-App นะครับ เพื่อให้ X-App เนี่ยเก็บข้อมูลการใช้งานกล้องในระบบ Cloud เราจะสามารถใช้งาน X-App ผ่าน Smartphone หรือ Tablet ได้หลายเครื่อง โดยเชื่อมข้อมูลเข้าถึงกันทั้งหมดจากการใช้ล็อกอินนะครับ เปิดการทำงานของ Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth จากนั้นไปที่ตัวกล้อง เลือก Menu Network USB Setting Bluetooth Smartphone Setting Pairing Registration กล้องจะไปที่หน้าจอค้นหาสัญญาณจับคู่กล้อง จากนั้นไปที่แอป แอปจะหาสัญญาณจับคู่กับกล้องนะครับ เมื่อกล้องเจอแอปแล้วเนี่ยหน้าจอจะขึ้นมาให้ดูว่าใช่ที่ต้องการจับคู่หรือเปล่า จากนั้นตอบโอเค ที่หน้าจอจะขึ้นรูป Smartphone นะครับ เป็นการบอกว่าตอนนี้มีการจับคู่ทำงานร่วมกับ Smartphone แล้ว เมื่อเข้าไปที่ Pairing Registration Select Pairing Destination จะขึ้นรหัสอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ หากมีการเชื่อมต่อมากกว่าหนึ่งอุปกรณ์จะขึ้นรายชื่ออุปกรณ์ทั้งหมดขึ้นมา เมื่อต้องการใช้กับอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ เราต้องมาเลือกที่ Menu นี้ป้องกันการเชื่อมต่อที่ไม่ต้องการ หากต้องการลบการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ก็เลือก Delete Pairing Registration ได้เลย ในส่วนของ X-App เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำการใช้งานออกไปต่างหากนะครับ